สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอแพรที่ปุติ soundtiss นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโลชั่นบำรุงผิวกัน หลายๆคนที่ติดตามตู่จะรู้ดีว่าเป็นคนแบบ คือไม่ใช่คนที่เกิดมาผิวสวยอะคือเป็นคนที่เกิดมาแล้วก็ผิวเนี่ยก็จะมีความแห้งแล้วก็ไม่เนียนอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้จะบอกว่าสิ่งที่จะ review ในวันนี้ดีใจมากที่เขาบอกว่าให้มา review เพราะว่าใช้ตั้งแต่ม.ต้นสิ่งที่เราพูดถึงก็คือ JERGENS นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ดีมาก คือเรื่องความชุ่มชื้นคือให้ยกให้ที่หนึ่งเลย เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เราอะใช้มาเยอะมากที่สุดคือใช้ตั้งแต่ม.ต้นจริงๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำสูตรที่เราชอบมากที่สุดนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแบบว่า What's soundtiss favorite Jergens Moisturizer เลยอะยังไงก็ต้องมีติดบ้านไว้ คือไม่มีคือรู้สึกเหมือนใจจะขาด โอเคเดี๋ยวเราให้ดูหน้าตาของ JERGENS ต่างๆก่อนนะคะ จริงๆมีหลายสูตรมาก วันนี้เราเอามาแบบเยอะมากๆ เพราะว่าอยากมาแนะนำเผื่อใครที่แบบว่าเห็น JERGENS อะแต่ไม่รู้ว่าต้องใช้สูตรไหนเพราะว่าสูตรเยอะมากแล้วเราจะมาแนะนำว่าแต่ละตัวเนี่ยมันดียังไง ซึ่ง JERGENS นะคะเป็นโลชั่นที่ผสมผสานเทคโนโลยี Hydralucence นะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวของเราอะมีความกระจ่างใส ปกป้องความชุ่มชื้นทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นยาวนาน แล้วก็ทำให้ผิวอะมีความแบบสะท้อนแสง มีความผิวใสแบบออร่า ผิวของเราก็จะดูเปล่งประกายนะคะ แล้วก็เขาจะช่วยขจัดความหมองคล้ำด้วย ผิวที่แห้งกร้านเนี่ยก็จะทำให้ผิวเนี่ยกลับมาสุขภาพดี แล้วก็ดูนุ่มนวล ดูแบบชุ่มชื้น ดูผิวสวยมากขึ้นนะคะ ถ้าให้เรายกเป็น favorite ประจำตัวของเราที่เรารู้สึกว่า ไม่ว่าจะเดินไปกี่ครั้งก็ต้องซื้อ จะขอยกให้สูตรนี้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะชื่อว่า JERGENS Ultra Healing Extra Dry Skin Moisturizer นะคะ อย่างที่เราบอกว่าเราเติบโตมาด้วยการที่ผิวเนี่ยไม่ไหวแล้ว ถ้าสมมติสมัยก่อนนะถ้าเอาเล็บกรีดอะคือจะแบบเป็นรอยขาวๆอะเพราะว่าผิวแห้งมาก แต่ตอนนี้ก็คือดูจ้า นุ่มมากตอนนี้ ตัวนี้ทุกคนเขาเป็นสูตรเข้มข้นค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะบำรุงอย่างล้ำลึกมากๆ แล้วก็จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใสด้วย ถ้าใครที่แบบว่าเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆ จะบอกว่าตัวนี้เอาอยู่แบบเอาอยู่เลยซึ่งนอกจากตัวนี้นะคะ
Okay.
เดี๋ยวเรามาแนะนำสูตรอื่นๆกัน สูตรต่อไปที่เราจะแนะนำเนี่ยเป็นสูตรที่น่าสนใจมากๆเหมือนกัน ต่อไปนะคะจะเป็นสูตรนี้ สูตรนี้ชื่อว่า JERGENS Age Defying Multi Vitamin Moisturizer นะคะ สูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตรสำหรับคนที่อยากให้ผิวมีความอ่อนเยาว์ คนที่ผิวแห้งและอยากทำให้ผิวกลับมาชุ่มชื้น จริงๆ เรื่องความชุ่มชื้นอะทุกสูตรทำได้ดีมากๆ ทุกสูตรเลยอยู่ที่ว่าเข้มข้นน้อยหรือเข้มข้นมากเท่านั้นเองนะคะ คือรับรองว่าแห้งเนี่ยผิวแห้งยังก็เอาอยู่ สูตรต่อไปนะคะเป็นสูตรที่เรารู้สึกว่าสูตรเนี้ยคนใช้ได้เยอะ เพราะว่าอย่าง 2 ตัวแรกที่เรา review ไปอ่ะ มันค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นนิดนึง แต่ถ้าใครที่ผิวธรรมดา แต่ว่าอยากแบบเฮ้ยอยากให้มันมีความชุ่มชื้นดีๆ แต่ว่าผิวไม่ได้มีปัญหามากอะไรเงี้ย จะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้หอมมาก อันนี้นะคะชื่อว่า Shooting Aloe Moisturizer นะคะ สูตรนี้นะคะจะมีความซึมเร็วแล้วก็คืนความสดชื่นแล้วก็ความนุ่มนวลให้กับผิวได้ดีมากๆ ทำให้ผิวเนี่ยมีความสว่างนะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่ผิวธรรมดาจนถึงผิวแห้งนะคะ ใช้ได้แน่นอน ต่อไปนะคะก็จะเป็นสูตรนี้เป็นสีฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Daily Moisture Dry Skin Moisturizer นะคะ สูตรนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำให้ผิวเนี่ยมีความเรียบเนียนทำให้ผิวมีความชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ผิวเปล่งประกายนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งนั่นเองจ้า ซึ่งทั้ง 4 สูตรนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ไซส์ด้วยกัน คือไซส์เยอะมาก ไซส์แรกนะคะ 650 ml นะคะ ราคา 295 บาท 400 ml นะคะ 230 บาท 250 ml 160 บาท 100 ml 95 บาทจ้า ใครที่อยากลองเนี่ยไปซื้อแบบไซส์เล็กได้นะ เพราะว่าก็คุ้มอยู่ดีอะ อ่ะ ต่อไปยังไม่หมดนะจ๊ะสี่สูตรแล้วมีอีก มีอีก อันนี้ชื่อว่า Overnight Repair Moisturizer นะคะ ชื่อบอกอยู่แล้วว่า Overnight ก็คือตัวเนี้ยเหมาะสำหรับการใช้ในตอนกลางคืนนะคะ เป็นการเตรียมผิวให้มีความแบบชุ่มชื้นตื่นขึ้นมาก็คือผิวนุ่มมาก ใครที่ผิวแห้งมากคือโบกตัวนี้ไปตอนคืนคือเลิศ ตัวนี้นะคะ 650 ml ก็คือขนาดนี้เลยนะคะ
Okay.
ราคา 295 บาท แล้วก็ 250 ml นะคะ ราคา 160 บาท ไปซื้อกันตัวนี้ใครที่ผิวแห้งมากๆ แล้วตอนกลางคืนต้องการความชุ่มชื้นหนักๆ คือโบกไปเลยจ้า อ่ะ สูตรต่อไปนะคะก็จะเป็นสูตรนี้ สูตรนี้ชื่อว่า Shea Butter Moisturizer นะ ตัวนี้นะคะ 400 ml ราคา 295 บาท เป็นสูตรที่บำรุงเข้มข้นแล้วก็ล้ำลึกอีกหนึ่งตัวนะคะ แต่ตัวนี้เขาจะแตกต่างตรงที่ว่าเขาจะขจัดความแห้งกร้านด้วยตัว Shea Butter นั่นเองนะคะ กลิ่นตัวนี้คือจะมีความแบบหวานๆเหมือนขนมอะไรอย่างนี้นะคะ หอม เหมือนแบบเหมือนร้านขนมอะตอนเนี้ยสูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งกร้านแล้วก็คนที่ผิวหมองคล้ำนั่นเองนะจ๊ะ มาถึงสูตรต่อไปกันบ้างนะคะ สูตรนี้ชื่อว่า Skin Firming Moisturizer นะคะ ชื่อบอกอยู่ว่า firming แสดงว่ามันต้องเกี่ยวกับอะไรที่มันมีความกระชับ ใช่ค่ะทุกคนสูตรนี้ก็คือมอบความกระชับให้กับผิวจ้า แล้วก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นทำให้ผิวเนี่ยสว่างทั่วเรือนร่าง แล้วก็เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องเซลลูไลท์นะคะ ก็คือใช้ตัวเนี้ยนวดนวดนวดเขาก็จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความกระชับขึ้นนะฮะ ตัวนี้นะคะ 400 ml ขนาดนี้นะจ๊ะ ราคา 295 บาทจ้ะสำหรับใครนะคะที่สนใจตัวนี้ขายเยอะมากทุกคน คือเดินไปทางไหนก็เจอซื้อได้นะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ซูเปอร์สโตร์ทั่วประเทศไทยเลย ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย หรือว่าใครที่ลองใช้ Jergens เนี่ยสูตรไหนเนี่ยเรามาคอมเมนต์พูดคุยกันว่าตัวเองเนี่ยชอบสูตรไหนนะเพราะว่าส่วนตัวเราเป็นแบบ Jergens lover มากๆ เพราะว่าใช้จริงๆ ใช้ตั้งแต่ม.ต้นจริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าผิวแห้งมากไม่ไหวแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ